สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel หมัดก็มีศอกก็มา เสือคิมพร้อมสานต่อฟอร์มดุ จัดน็อกซาเฟอร์ เปิดตัวปังระดับโลก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เสือคิม สจ.โต้งปราจีน กำปั้นจอมดุวัย 29 ปีจากจันทบุรี ขอแจ้งเกิดบนเวที ONE (ใหญ่) ตั้งแต่ไฟต์เปิดตัวด้วยการจัดน็อกซาเฟอร์ ซายิก คู่ชกสายแข็งวัย 27 ปีจากตุรกี ที่จะสู้กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ศึก ONE Fight Night 34 รีเกียน vs จอร์จถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับช่วงเช้า 8 นาฬิกาในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมนี้ เสือคิมคืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนของสุภาษิตไทยที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะจากนักมวยที่เคยตัดสินใจหันหลังให้กับวงการมวยไปแล้ว แต่เขาได้ตัดสินใจกลับมาสู้ต่ออีกครั้ง ตามคำชวนของบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธง ซึ่งแม้จะประเดิมด้วยการแพ้น็อกไปถึง 2 จาก 3 ไฟต์แรก แต่เสือคิมก็ไม่ย่อท้อกลับไปทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก จนสามารถกลับมาเก็บชัยชนะ 4 ไฟต์ติดต่อกัน และประสบความสำเร็จคว้าสัญญา ONE มาครองเป็นคนที่ 26 ของรายการได้อย่างยิ่งใหญ่ ในศึก ONE ลุมพินี 100 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผมภูมิใจมากที่ได้สัญญา ONE เพราะเมื่อก่อนผมเคยเลิกชกไปแล้ว แต่กลับมาสู้จนเดินมาถึงจุดนี้ได้ แค่นี้ก็ถือว่าเกินฝันแล้วครับ ส่วนไฟต์ล่าสุดที่ผมพูดบนเวทีว่าอยากได้บ้านก็เพราะว่าตลอดชีวิต ผมไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเลย ก็เลยอยากลุ้นคว้าโบนัสจาก ONE Fight Night มาใช้เป็นทุนสร้างบ้านให้ครอบครัวสักครั้งครับ ไฟต์นี้ผมซ้อมหนักกว่าทุกครั้งเลยครับ เพราะเป็นรายการใหญ่ การซ้อมที่เพิ่มเข้ามามีทั้งการเตะเป้าและเวทเทรนนิ่ง และที่สำคัญคือได้ฝึกกับตะวันฉายกับพระจันทร์ฉาย ซึ่งทั้งสองคนคอยแนะนำว่าห้ามประมาท และย้ำตลอดว่าให้ขึ้นไปชกให้ได้เหมือนตอนที่ซ้อม สิ่งนี้เป็นแรงผลักดันที่ดีมากครับ เพราะผมได้เห็นว่าทั้งสองคนเขาซ้อมยังไงถึงได้แชมป์ ผมเองก็อยากเดินตามเส้นทางนั้นให้ได้เหมือนกันครับ สำหรับคู่ชกอย่างซาเฟอร์มีดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงเจ้าของแชมป์คิกบ็อกซิ่งของตุรกี 13 สมัย รวมถึงแชมป์ระดับทวีปยุโรปอีกหลายรายการ แต่การปรากฏตัวใน ONE 2 ครั้งที่ผ่านมากลับยังไม่เป็นไปตามที่หวัง หลังตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับวลาดิเมียร์ คุชมิน จากรัสเซียและโยฮัน เอสตูปินานจากโคลอมเบียทำให้การกลับมาครั้งนี้ของเจ้าตัวจึงหวังบุกมาถล่มเอาชนะมวยฟอร์มฮอตอย่างเสือคิมให้ได้ เพื่อปลดล็อกชัยชนะครั้งแรกของตัวเองบนเวทีระดับโลก แม้ว่าซาเฟอร์จะแพ้มาแล้ว 2 ไฟต์ติด แต่ผมไม่ประมาทเด็ดขาด ผมจะสู้ให้สุดความสามารถ โดยใช้หมัดกับศอกเป็นอาวุธหลัก และอยากเปิดตัวให้ประทับใจที่สุด เพราะถ้าชนะไฟต์นี้จะเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมเดินหน้าต่อไปครับ แฟนๆร่วมเป็นกำลังใจให้กับเสือคิมด้วยนะครับ วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง